สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod Minecraft ที่ผมว่ามันดูดีนะครับ มันชื่อ mod ว่า biome pets ใช่ไหม จำ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับทุกคน นี่คือ mod ที่เราใช้นะ mod ที่เราใช้จะเป็น mod นี้ biome pets add-on ใส่ไหมดิ โอเค คือ mod นี่ครับ mod biome pets add-on ซื้อได้เลยนะครับ นี่อยู่นี่เลย มา วันนี้ผมจะมารีวิว mod ของ biome pets add-on นี้อันนี้นะครับ ว่าสัตว์แต่ละตัวช่วยอะไรบ้าง ทุกคนมาเริ่มกันเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เราเข้าแป๊บหนึ่ง ไม่นานมาก โอเคทุกคนตอนเข้ามาแล้วนะครับ นี่ สัตว์ทุกคนเราก็จะต้องกดไปที่ นี่แล้วเราก็จะต้องกดไปที่ไข่เลย ตัวไข่ของมันนี่ ด้านล่างนี่เลยคนคือ mod ของ biome pets มีสัตว์เยอะมากเดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวไปทีละตัวทีละตัวนะ เดี๋ยวเราดู วิธีการอาหารของเคลที่จะให้ติดก็คือเคลนะ นี่ถ้า นี่ทุกคนเริ่มแรกเราก็จะได้แผ่นเราสามารถดูได้ ว่าเรามีสัตว์กี่ตัวตรงนี้ นี่คน คือซาฮารา ตัวแรกของเรา ถ้าที่อยากปลูกอยากให้มันติดนี่ก็คือใส่หลุม แล้วก็ ให้อาหารมันกินเนี่ย มันคนให้มันขึ้นกันมามาทุกคน มาเร็วเร็วอ่ะเอาไม่มา คนมา ซาฮารานี่นะ นี่นะคนน้องซาฮารา ตัวนี้เลย ใช่ไหมคนวิธีการตั้งชื่อของมันก็คือให้กดที่ iPad แล้วให้ นี่นะคะ ให้เรา แล้วก็กดเพจเมนูให้ขึ้นเพจเมนู ถ้าเราอยากเปลี่ยน ถ้าเราอยากได้ชื่อก็คือกดดีเดียแล้วก็กดชื่อได้เลยทุกคน มา น้องคนนี้ไม่ชอบปลูกอะไรเลย มาดูอีโวของเรากัน พลังอีโวของเราก็คือ ตกบาวาไปเลยดิ เวลาซาฮารานี่จะไปตบธรรมดา ให้โชว์พลังหน่อยนะ ว่านี่ก็จะไปเรื่อยๆ อึดนะ นี่อึดจัง นี่ ก็จะโจมตีไปเรื่อยๆ แบบนี้เลย จนกว่าจะตาย
โดยอีติ้งเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว จนกว่าจะตาย ใช่ จนกว่าจะตายใช่ไหม แล้วเวลาอยู่นิ่งๆ เขาก็ชอบปลูกอะไรเรื่อยๆ อะ มา ต่อกัน ต่อกันด้วยที่น้องตัวที่สองอะนะทุกคน ผมขอเตรียมอุปกรณ์ฆ่าน้องแป๊บนึง ขอตัวอุปกรณ์ ขอเตรียมอุปกรณ์ฆ่าน้องแป๊บนึง ขอเตรียมอุปกรณ์ฆ่าน็อตก่อน อ๋อ ผิด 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 เออ ใช่ไหม แล้วอุปกรณ์ฆ่าน้อง ไปเรื่อยๆ ฆ่าน้อง ดูดิ มันก็ตายแล้ว หก หก เก้า หก ดู เฮ้ย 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 มันไม่ตายสักที อึดจัง ดี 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 ทุกคน น่าจะใส่อะ นี่ นี่นะ โอเคปะ อันนี้แล้ววิธี แล้วก็ทำหลุมแล้วก็จุดไฟเลย สองเลย โอเค ไป ทุกคนนะ ตัวที่สองของเรา ขอจุดไฟด้วยค่ะ ตัวที่สองของเรา อะไร แซลมอน มิสเตอร์ทอแล้วทุกคน ผมได้ชื่อมันหมายว่ามิสเตอร์ทอนะทุกคน อยู่บนซาฮารา ไหนซาฮารา นี่นะทุกคน น้ำมัน ตัวที่สอง สเกลนะทุกคน สเกลเล็ตนะทุกคน สเกลเล็ตนี่นะ นี่สเกลเล็ต มา นี่นะ น้องสเกลเล็ต ตัวไฟฟ้า โอเค ผมต้องฟาร์ม monster ผมจะเสก monster ออกมาทุกคน มันใช่ซอมบี้ skeleton วะพวกนี้ creeper ซอมบี้มา แล้วก็จะใส่ซอมบี้ไว้ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย มาทุกคน ผมขอปรับตัว ผมขอปรับนั้นก่อน ที่สิบเไม่ปรับเป็น easy นะทุกคน ของก็คือ การพ่นไฟ นี่นะทุกคน พ่นไฟเรื่อย ทุกคน ห้ามข้ามไป ดูจะอารมณ์ดีมากเลยนะทุกคน โอเค ผมขอไปนอนชัดแป๊บนึง โอเคนะทุกคน มาต่อกันเลยนะ ตัวที่ 3 ได้รีวิวตัวเลยเยอะมาก ผมจะทำตอนที่ 2 ด้วย นกวีเร็กนะทุกคน นกบาตูก้าหรือ นกบาตูก้าหรือนกวีเร็กนะ นี่ทุกคน โคตรเท่เลยทุกคน ดูปีกมันด้วยทุกคน นี่ทุกคนดูปีก เท่มาก มา ทุกคนมา เอาให้มันสู้กับซอมบี้เลย เอา ทุกคน อันนี้ก็จะยิงบาตูก้านะ นะทุกคน เดี๋ยวเบรกนั่งแป๊บนึง นะทุกคน ต่อกันเลยตัวที่ 4 โอ้โห ทุกอย่างมัน โทษทีนะ มันทุกคนตายไปเลย โอเค นี่ผมครบแล้ว นี่ขอไปตัวเบสิกของคลิปนี้นะ ก็คือ Starfish นะทุกคน ดาบหรือชื่อว่าปลาดาวนะครับทุกคน ในร่างโตเต็มวัยใช่ไหม โอเค เบสิก เพราะว่ามันดู มันก็พ่นเลเซอร์บีมได้ กดผมไปเลย ให้ซอมบี้มันพุ่งมา ซอมบี้มันจะมุงมันนะ เออ ถ้ามันไปดูมัน มันมีสตาร์ฟิชนะ บอกเลยว่าแบบมีสตาร์ฟิชจะคือทำฟาร์มมันได้เลยอะ โห เวลเยอะมากทุกคน นี่คือเบสิกเราเลย มันชอบ มันเลเซอร์บีมมันเก่งมาก เดียวคน ไปสู่คลิปเราเลย ผมจะมีตอนที่ 2 นะครับ มา คิดว่าตอนที่ 2 จะเป็นยังไง ช่วยกดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ จบคลิปแบบ คนหนึ่งนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ